โหล อ่ะนะครับมาอยู่กับ กิจกรรมวงล้อเราเหมือนเดิมนะครับเอาออกไปแล้วอ่ะ <laughs> มันออกไปแล้ว เดี๋ยวมาดูผู้โชคดีกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ทั้งหมด 2 4 6 8 9 ท่านด้วยกันนะครับ เรามาสลับกันก่อนนะฮะ พร้อมแล้วก็ไปนะครับมาดูกันนะครับวันนี้ใครจะได้นะครับ มาแล้วนะฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะฮะผม ได้กันไปแล้วนะครับรางวัลนะครับ300 บาทนะครับ เราตัดออกเลยนะฮะ เรามาลุ้นกันต่อนะครับเราแจกด้วยกัน3รางวัลนะฮะแจกด้วยกัน3รางวัลสลับต่อนะครับ นะฮะไปกันต่อเลยนะครับ สำหรับคนต่อไปจะเป็นใครนะฮะมาดูกันนะฮะ อย่าลืมแคปกันด้วยนะครับอ้าวเรียบร้อยนะฮะ ใครได้รางวัลก็แคปไปด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะเราไปต่อกันคนสุดท้ายนะครับสำหรับรางวัลวันนี้นะสลับต่อ นะ ไปลุยนะครับใครคนสุดท้ายใครจะเป็นคนได้นะฮะ300ของเรา นะครับ แจกกันไปเลยฟรีๆนะฮะ เรียบร้อยครับผม คนสุดท้ายได้แล้วนะฮะ ยินดีด้วยนะครับอย่าลืมไปแจ้งรับรางวัลที่แอดมินนะครับ แอดไปเลยนะฮะ HK 54ตัวนะครับแจ้งรับรางวัลกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์กระดานก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันแน่นอนนะฮะ กิจกรรมแบบนี้นะครับมีกันให้ทุกวันเลยนะฮะ บอกว่าแจกก็คือแจกนะครับผม